บอกโดยนะครับ
สวัสดีครับ ผมปั๊บเบาะกลอง
มาหาผึ้งนะครับผมในป่านะครับ กันเลย
หาครับหา เดี๋ยวเราจะเดินตรงที่มันมีซอยก่อนนะครับ มองมองมอง เห็นไหม
ทาง แล้วผมจะเดินหาแถวนี้ก่อนนะครับ เผื่ออาจจะมีครับแถวนี้
นะครับ ทางนี้นะครับ
แล้วเราก็มาเจอนะครับผม ผึ้ง
โอ้ นี่ครับ ฮังแมงสูงคักเนี่ย
สูงเลยครับผม
เป็นที่เสี่ยงนะครับ มันหลายอย่างนะท่านผู้ชม ฮะ
เอาไม่ได้
รู้ว่างั้นเลยพี่
ไม่ รังมันอันนี้ด้วย
เป็นไร
มันเพิ่งมาอยู่ โอ้ เฟลเลยครับผม ต้องลงแล้ว
ลงก่อนนะครับ ลงก่อนนะครับ โอ้ เอาไม่ได้ครับ เสียรังหนึ่งครับ สต็อปครับ
หลังจากที่ย่างหามานะครับผม รังแรกบ่ได้นะครับผม มาพ้ออีกฮังหนึ่งนะครับผม เนี่ยครับ
ฮังบุญหลมนะครับ
บ่สูงนะครับ บ่สูงปานใดนะครับ ใหญ่ครับผม ฮังนี้ใหญ่ เดี๋ยวมาติดตามเบิ่งนะครับ ว่าสิเอาได้บ่นะครับผม
พี่เดี๋ยวพี่เดินไปหาแถวนู้นก่อนนะ ก็กำลังปีนนะครับ นู่นรังผึ้งครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ นี่นี่ เห็นไหมครับ โอ้ ดูดูดู นี่ปีนแล้วนะครับ ตัดลงแล้วนะครับ จังหวะนี้ โอ้โห ผึ้งบินเต็มเลยครับ ดู ดูครับ ดู ก้นหนังเหนียวครับ ตัดแล้วนะครับ โอ้โห
พี่ครับ เออ ข้างทางเขาเรียกเขาตรงไปครับ
ถูกตอนนะพี่
เต็มนะพี่เนาะ
โอ้ ได้รังหนึ่ง ได้รังหนึ่งแล้วนะครับ วิ่งไปนู่นนะครับ นู่น ถึกตอดปะ
เจอหมอปลาเลย
โอ้ ถึกอยู่นะครับ เขาบอก
หัวหน้าหวานพอใช้ได้แล้วท่านผู้ชม
น้ำหวานไม่แตกพี่
เยอะเลยแหละ
เออ เมื่อกี้ ควันน้อยๆ เองพี่ใส่ไหม พี่กล้าใส่ไหม ตั้งดูบนหัวกูดิ
ไม่มี
มึงดูเหี้ยเต็มเลย
นี่นะครับ เนี่ยไอคนที่เขาลงควันนะครับโดนต่อยนะครับ ประมาณ6 7 8แม่นะครับ ซึ่งอย่างทรมานนะครับ เดี๋ยวมารอดูตื่นเช้ามาครับ ว่าจะตาบวมหรือหำบวมครับ
เอานี้ไปไหนโอ้โหโดนไปเยอะเลยกู
ดูพี่ตอนนี้
ซึ่งโดนเยอะมากนะครับท่านผู้ชม หูตอมีอีเย็ดแม่เด็กเล่ กูโดนต่อยปากไอ้เหี้ย กูบิดไปกับหัวกูบิด
กูเหมือนกัน
สุด ปากหนู อ้ากูโดนต่อยแล้ว ตอนกูสองสามตอนกูสามแม่แล้ว
ตอนกูสองแม่
ตอนกูสามแม่แล้วอู้เจ็บจัดแบบ
บนหัวเลยพี่
พี่ก้าอะไรอยู่ถือเองพี่ก้า
เอาไปถุง
ไม่พี่ก้าถือเองถือสายกล้อง
ไป
เอาแป๊บนึงเออพี่ก้าถือก็ได้ นี่นะครับ ใหญ่กว่าที่พี่อาร์ตเอานะครับ
โอ้สองแม่เต็มๆครับ
กูสามแม่ครับเอาขาดเลยครับ หัวสอง หัวสองปากหนึ่งครับกูโดนต่อยครับ
ถ่าย ถ่ายเห็นพี่ได้
โอ้หัวสองนะครับ
ตรงนี้ตรงนี้ ไปเบสไปโอ้โหท่านผู้ชม
ผลงาน
ใครไม่เซียนคือแบบตายนะครับท่านผู้ชม
ดูรองเท้าครับ ดูจังรองเท้าครับ
รองเท้าขาด
รองเท้าครับโอ้โหไม่น่าครับ
อ่ะเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนว่าโดนต่อยกี่แม่
สงสารเขามาครับ
อู้นู่นหนึ่ง
ตรงนี้หนึ่ง
นู่นหนึ่งแม่
สองเนี่ยยังไม่ออกเลยนี่
เจ็บไหมพี่
อยู่ไม่ต้องห่วงครับ เยอะ สาม
นี่นี่ ตรงนี้ นี่
ไม่ต้องห่วงเยอะ
นะครับเดี๋ยวให้ผมไปตั้งหลักก่อนครับค่อยหาใหม่ครับ
โอเค โอเคครับผมหลังจาก ที่เฮา เอาแล้วนะครับผม มันนี่ก็สิพา
มาสวบ
มากินนะครับ กินแก่แค้นนะครับ หลังจากที่โดนไป30กว่าแม่นะครับผม
สองแม่ครับ อันนี้สามแม่สองแม่
ไอ้โดนกี่ตัว
ผมสามแม่ครับ
สองแม่ครับ
ไอ้โดน สองแม่
หัวเต็มๆเลยครับ ขนาดว่าวิ่งหนีแล้วก็ยังตาม
มา
ล้างใช้ได้
ลุย ลุยเลย
เปิดก่อนเลยครับ
เปิดก่อนนะครับคุณผู้ชม
นี่ก่อนเลยครับ
ต้องแก้แค้น
นี่ครับนี่น้ำหวานเยิ้มๆครับ อืม
นี่ครับนี่ครับ ครับ
ใส่กับเหล้าขาวนะครับ คนแก่มักจะชอบ
กินแก้แค้นนะครับผม หลังจากที่โดนไป 30 กว่าแม่นะครับผม คักอีหลี
หวานเฮีย
ดูครับ
ของป่านี่เขาว่ามันแซ่บอีหลีนะครับผม อื้อหือ
หวาน
แซ่บอีหลี
ดู หายากครับ ของป่าหายาก
ต้องกินให้มันคุ้ม
คุ้มเหรอ
เดินไปชั่วโมงละ
ต้องกินให้คุ้มครับผม
หยิบปากมาเลยครับ
เด็ดจัดครับผม
นี่นะครับ ขี้เป็นๆ นะครับ
นี่ครับ เนี่ย พอแล้วครับ นี่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมไปติดตามช่องบ้านเฮาอินดี้นำด้วยครับ กะสวัสดีครับ